ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ หกพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด หลังส่งจดหมายลาออก เสี่ยวฉางคุณยังไม่รู้ สิ่งนี้จะเป็นกุญแจสำคัญทำให้เขาต้องออกจากสมาคมจิตรกรรมและภาพอักษร คืนนั้น ในโรงแรมด่วนที่ทรุดโทรม เขานอนไม่หลับ วันรุ่งขึ้นพร้อมรอยคล้ำใต้สองดวงตา เขารีบเดินทางไปสนามบิน การตรวจสอบความปลอดภัยและการขึ้นเครื่องราบรื่นมาก เมื่อถึงเวลา สิบโมงเช้า เครื่องบินออกเดินทางจากสนามบินจินหลิงตรงไปดูไบ ขณะนี้ที่สมาคมจิตรกรรมและภาพอักษร รองประธานหลายคนมาห้องทำงานประธานเป่ย คนเหล่านี้ล้วนมีเป้าหมายร่วมกันคือกดดันประธานเป่ย ไม่ว่าอย่างไรต้องให้เซียวฉางคุณออกจากสมาคม แน่นอน ภายในใจหลายคนนี้รู้ดี เซียวฉางคุณมีสายสัมพันธ์บางอย่างในสังคม มีมิตรภาพใกล้ชิดท่านหงห้า มีความเป็นไปได้สูงที่ประธานเป่ยยินยอมเสี่ยงอันตรายปกป้องเขา และพวกเขาทั้งหมดรู้ดี หากประธานเป่ยต้องการปกป้องเขาจริง ตนเองไม่อาจเอาชีวิตเขาแลก เพราะหากเข้าถึงหูเซียวฉางคุณ จะทำให้เขาเกลียดชังได้ หลายคนมาที่ห้องทำงานประธานเป่ย ทันทีที่ประตูปิดลง หนึ่งในนั้นอดไม่ได้ต้องถามเขาว่า ประธาน เรื่องรองประธานเซียว คุณคิดอย่างไร ประธานเป่ยกล่าวว่า ฉันเรียกพวกคุณมา ไม่ใช่คิดหารือเรื่องนี้กับพวกคุณหรือ พวกเรา หลายคนนั้นสบตากัน หนึ่งในนั้นพูดว่า ฉันคิดว่าเรื่องครั้งนี้ส่งผลกระทบค่อนข้างเลวร้าย ตอนนี้บุคคลภายนอกจับตามองสมาคมเรา หากไม่จัดการอย่างเหมาะสม รับมือผิดพลาด จะทำให้ผู้คนคิดว่าสมาคมของเราปกป้องคนผิด อีกคนพยักหน้าเห็นด้วย ฉันคิดว่าเหล่าหลิวพูดถูก ผลกระทบนี้ใหญ่มาก ทุกคนกำลังจับจ้องมาที่เรา ประธานเปิดกล่าวว่า ทุกคนกำลังแอบพูดถึงเรื่องนี้ลับๆ พวกคุณอยากหยุดความคลุมเครือที่นี่ ต้องการให้สมาคมจัดการรองประธานเซียวใช่ไหม หลายคนนั้นคุณมองฉัน ฉันมองคุณ ในที่สุด รองประธานที่มีโอกาสแทนตำแหน่งเซียวฉางคุณกล่าวว่า ไม่ผิด เรื่องนี้ส่งผลกระทบเลวร้าย ต้องคิดวิธีจัดการเขา เขากล่าวต่ออย่างไม่มั่นใจ ตามความคิดเห็นของฉัน ไม่ว่าอย่างไรต้องถอดเขาออกจากตำแหน่งรองประธาน อีกคนอดไม่ได้ต้องพูดว่า เซียวฉางคุณส่งจดหมายลาออก แค่อนุมัติจดหมายลาออกของเขา แค่นี้ไม่เพียงพอหรือ คนที่สามมองที่ประธานเป่ย พูดว่า เรื่องนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินของประธานเป่ยของเราเป็นหลัก หากประธานเป่ยคิดว่าเรื่องรองประธานเซียวไม่ต้องจริงจัง พวกเราสามารถไกล่เกลี่ยหาทางอื่นให้รองประธานเซียวอยู่ต่อ ประธานเป่ยรีบโบกมือ พูดว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องของสมาคมเรา ทุกคนไม่จำเป็นต้องเห็นแก่ฉัน หากข่าวแพร่ออกไป คนจะคิดว่าฉันปกป้องรองประธานเซียว ฉันจะมองหน้าทุกคนได้อย่างไรหลังจากนี้ ชายคนนั้นหัวเราะเบาๆ พูดด้วยความละอายใจ ประธานเป่ย ฉันไม่มีเจตนาอื่น เพียงแค่ไม่อยากสร้างความลำบากแก่คุณ ประธานเป่ยถามเขาว่า คุณคิดว่าต้องจัดการอย่างไรให้ดีที่สุด ยุติธรรมที่สุด ชายคนนั้นพูดโดยไม่ต้องคิดจากจิตสำนึก เพื่อความยุติธรรม ทุกคนต้องลงคะแนนเสียงร่วมกัน ไม่มีอะไรยุติธรรมไปกว่านี้ หลายคนนั้นต่างเห็นด้วย สถานการณ์เช่นนี้ ไม่มีใครอยากเป็นหัวหอกขับไล่เซียวฉางคุณออกไป แต่ไม่มีข้อยกเว้น พวกเขาทุกคนคิดให้เซียวฉางคุณออกไป ในกรณีนี้ ไม่ว่าถามใคร พวกเขาคิดว่าสมควรอย่างยิ่งที่ทุกคนจะลงคะแนนร่วมกัน แบ่งความรับผิดชอบร่วมกัน เรื่องอย่างเช่นนกโผล่หัวจากรังล่อลูกปืนไม่มีจริง สิ่งสำคัญที่สุด แต่ละคนรู้ว่าเซียวฉางคุณไม่ได้รับความนิยมในสมาคม หลายคนบ่นเป็นการส่วนตัวว่าเขาไม่มีความเป็นมืออาชีพ อีกทั้งเรื่องอื้อฉาวครั้งนี้ค่อนข้างร้ายแรง ทุกคนคงอยากให้เขาออกจากสมาคมแน่นอน ประธานเป่ยกำลังรอคนเสนอให้ลงคะแนนเสียง เขารีบลุกขึ้นทันที คิดตีเหล็กขณะยังร้อน เช่นนั้นอย่าคุยกันแบบลับๆ เรียกทุกคนไปห้องประชุมใหญ่ดำเนินการโดยลงคะแนน หลังลงคะแนนฉันจะนับคะแนนต่อหน้าทุกคน หากใครเห็นด้วยให้เซียวฉางคุณอยู่ต่อ ให้เขียนคำว่าอยู่ หากใครไม่เห็นด้วยให้เขียนคำว่าไป คะแนนโหวตใดมากกว่าให้ถือตามนั้น ทุกคนต่างยินดี พูดพร้อมกัน ดี บทที่ หกพันสี่ร้อยห้าสิบสอง สมาคมจิตรกรรมและภาพอักษรมีคนประมาณ ยี่สิบ คนเท่านั้น ประธานเปิดขอให้ทุกคนมารวมตัวที่ห้องประชุมตอนบ่ายโมง สาเหตุที่เลือกบ่ายโมง เพราะมีคนออกไปข้างนอกหลายราย เช่น เสี่ยวอูรับช่วงต่อเสี่ยวฉางคุณไปสอนที่มหาวิทยาลัยผู้สูงอายุ ได้รับแจ้งว่าเขาต้องกลับไปร่วมประชุมตอนบ่ายโมง เมื่อถึงเวลาบ่ายโมง ทุกคนในสมาคมนอกจากเสี่ยวฉางคุณนั่งตัวตรงในห้องประชุมขนาดใหญ่ของสมาคม หลังจากทุกคนมาครบ ประธานเป่ยไม่พูดไร้สาระ เขาพูดตรงๆ ทุกคนที่เรียกทุกคนมารวมกันวันนี้ เนื่องจากปัญหาส่วนตัวของรองประธานเซียวเซียวฉางคุณเมื่อสองวันก่อน ผลกระทบของเรื่องนี้ค่อนข้างใหญ่และเลวร้าย รองประธานเซียวส่งจดหมายขอลาออกเมื่อคืนนี้ หลังจากพูดคุยกัน รองประธานทั้งหลายและฉันตัดสินใจให้สมาชิกทุกคนในสมาคมเราลงคะแนนเสียงร่วมกัน ฉันคิดว่าเป็นความคิดที่ดี ใช้ผลการลงคะแนนตัดสินให้รองประธานเซียวลาออกหรืออยู่ต่อ ทันทีที่ได้ยินคำเซียวฉางคุณอยู่ต่อ หลายคนระเบิดออกทันที ให้เซียวฉางคุณอยู่ต่อ พวกเขาไม่เห็นด้วยหมื่นเปอร์เซ็นต์ ประธานเป่ยเห็นทุกคนวิจารณ์อื้ออึง เขาตบโต๊ะพูดว่า ทุกคน กรุณาเงียบก่อน ฟังสิ่งที่ฉันจะพูด ทุกคนค่อยๆเงียบลง มองไปที่ประธานเป่ย รอฟังคำแถลง ประธานเป่ยกระแอมในลำคอ พูดว่า พวกคุณทุกคนมีกระดาษแผ่นหนึ่งอยู่ข้างหน้า หากต้องการให้รองประธานเซียวอยู่ต่อเขียนอยู่ลงไป หากไม่ต้องการให้อยู่ต่อเขียนไป เป็นการโหวตลับไม่ต้องเขียนชื่อ แค่เขียนหนึ่งในสองคำ อยู่หรือไป แน่นอนคุณสามารถงดออกเสียงได้ เพียงเขียนว่างดออกเสียงก็พอ หลังจากเขียนเสร็จ ทุกคนส่งกระดาษให้ฉัน ฉันจะนับคะแนนต่อหน้าทุกคน รองประธานเซียวจะอยู่ในตำแหน่งต่อหรือไม่ ผลให้เป็นไปตามคะแนนเสียงที่ออกมา เมื่อทุกคนได้ยินเช่นนี้ พวกเขารู้สึกถึงความสุขทันที ลงคะแนนลับ ไม่ต้องเปิดเผยตัวตน ประธานเปยนับคะแนนต่อหน้าทันที กรณีนี้ใครจะสนับสนุนให้เซียวฉางคุณอยู่ต่อ ดังนั้น ทุกคนก้มศีรษะเขียนคำว่าไปลงในกระดาษตนเอง ประธานเปยหยิบปากกาขึ้นมา คอรุ่นคิดอยู่นานค่อยเขียนคำว่างดออกเสียง จากนั้นเขาวางปากกาลง แอบถ่ายรูปกระดาษตรงหน้าด้วยโทรศัพท์มือถือ ไม่ว่าอย่างไรต้องหาทางออกให้ตนเอง หากเสี่ยวฉางคุณมาหาตนเอง จะบอกเขาว่า หน้ามือหลังมือล้วนเป็นเนื้อ ตนเองงดออกเสียง ที่ทำให้เขาต้องออกจากสมาคมคือพวกคนที่เขียนคำว่าไป เรื่องนี้ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับตัวเอง หลังจากคะแนนเสียงทั้งหมดอยู่ในมือของเขา ประธานเปยเริ่มนับคะแนนต่อสาธารณะ เขาหยิบแผ่นแรกขึ้นมาเปิดอ่านเสียงดัง ไป มีคนบันทึกบนกระดานดำทันที เขาหยิบแผ่นที่สองขึ้นมาเปิดอ่านต่อ ไป หลังอ่าน ยี่สิบหก ครั้งในคราวเดียว เหลือเพียงข้อความของประธานเปยยังไม่อ่าน ทุกหนแห่งเต็มไปด้วยรอยยิ้มเหมือนฉลองวันปีใหม่ ทำให้ประธานเปยอดไม่ได้ต้องถอนหายใจ เสี่ยวฉางคุณคนนี้ ความนิยมแม่งช่างยอดเยี่ยมจริง หลังจากถอนหายใจ เขาหยิบกระดาษของตนเองขึ้นมา พูดเสียงดังฟังชัด งดออกเสียง เขาหันศีรษะมองไปที่กระดานดำ พูดว่า ยี่สิบหก คนเลือกไป และหนึ่งคนเลือกงดออกเสียง ดูเหมือนผลลัพธ์นี้เป็นสิ่งที่ทุกคนคาดหวัง ในเมื่อคนส่วนใหญ่สนับสนุนคำขอลาออกของเขา ขอให้ผู้อำนวยการฝ่ายบุคคลตอบรองประธานเซียวยอมรับคำลาออก แจ้งให้เขามาสมาคมเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนการลาออกโดยเร็วที่สุดหลังกลับจากดูไบ ไม่รู้ใครเป็นผู้นำการปรบมือ ทั่วทั้งห้องประชุมเต็มไปด้วยเสียงปรบมือดังกึกก้อง รองประธานทุกคนยิ้มสดใส เมื่อเซียวฉางคุณจากไป ไม่เพียงทุกคนได้เคลียร์หนามชิ้นใหญ่ออกไป แต่พวกเขายังสามารถก้าวหน้าได้อีก แน่นอนสิ่งนี้ถือเป็นเรื่องดีอย่างยิ่ง ประธานเปยโล่งใจเช่นกัน พูดกับผู้อำนวยการฝ่ายบุคคล ใช่แล้ว เมื่อคุณตอบจดหมายรองประธานเซียว ให้แนบบันทึกการประชุมของเราไปด้วย ตกลง ผู้อำนวยการฝ่ายบุคคลพยักหน้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า ท่านประธานวางใจได้ ฉันจะจัดการให้เรียบร้อย ดี ประธานเปยถอนหายใจด้วยความโล่งอก เขาลุกขึ้นยืนพูดว่า การประชุมวันนี้พอแค่นี้ เลิกประชุม เนื่องจากในเวลานี้ช่องถูก YouTube ปิดการสร้างรายได้ และเวลานี้มีผู้สนับสนุนจำนวนไม่มาก จึงขอเชิญชวนสมาชิกที่ยังไม่ได้สนับสนุน สามารถสนับสนุนช่องเพื่อให้สามารถติดตามได้อย่างต่อเนื่อง เพียงเดือนละสิบบาทเท่านั้น สามารถสแกนตาม คิว อาร์ Code หรือบัญชีพร้อมเพย์ที่หน้านี้ ขอบคุณครับ